สวัสดีครับสาลิกามาคุย Magpie Talk กับผมออฟชัยนนท์นะครับ EP นี้เรามาเจอกันเนี่ยจะมาพูดถึง 2 คนหลักๆนะครับคีแรนทริปเปียร์ครับมีข่าวสุดช็อกว่าขอย้ายไปเผชิญความท้าทายใหม่ๆ เพราะว่าตกไปเป็นตัวสำรองในเกมแรกเกมเปิดสนามนะครับแล้วจริงๆเนี่ยมีข่าวล่าสุดในขณะที่ผมอัดคลิปเนี่ยนะฮะคือเดวิดออนสตีนจาก The Athletic บอกว่าทริปเปียร์เนี่ยต้องการย้ายออกจากนิวคาสเซิลก่อนที่ตลาดรอบนี้จะปิดลงเพราะอยากหาโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงแบบสม่ำเสมอนะฮะตอนนี้เนี่ยมีข่าวว่าหลายทีมให้ความสนใจเครกโฮปนักข่าวชื่อดังอีกคนก็บอกว่าทริปเปียร์ต้องการความท้าทายใหม่ๆหลังจากที่ถูกเอ็ดดี้ฮาวบอกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าเขาจะไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมเปิดสนามและบรูโน่กิมาไรส์จะเป็นกัปตันทีมคนใหม่แม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยฮาวก็บอกกับทริปเปียร์นะครับว่าต้องการที่จะเก็บกัปตันทริปเอาไว้ก็ตามแต่กัปตันทริปดูเหมือนว่าไม่อยากจะตกไปเป็นตัวสำรองไม่อยากจะ rotation คือดูทรงเนี่ยปีนี้นิวคาสเซิลน่าจะใช้ติโน่ลิฟราเมนโตในตำแหน่งแบ็คขวาตัวจริงนะครับล่าสุดมีทีมที่สนใจทริปเปียร์หลายทีมนะครับตัวเต็งเต็งหนึ่งเลยคือเอเวอร์ตันครับแล้วก็มีอตาลันตากับกาลาตาซารายนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับคีแรนทริปเปียร์อาจจะอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไปกับทางเอเวอร์ตันก็เป็นไปได้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับถ้าทริปเปียร์ต้องการย้ายออกนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคือผมเสียดายนะเพราะว่าทริปเปียร์เนี่ยถือว่าเป็นตัวหลักคนแรกๆที่เข้ามาเปลี่ยนโฉมนิวคาสเซิลยุคใหม่เลยนะเขาถือว่าเป็นผู้นำทั้งในและนอกสนามเป็นทุกอย่างให้กับนิวคาสเซิลจริงๆในช่วงแรกนะทริปเปียร์คือเป็นกัปตันเป็นผู้นำเป็นคนจ่ายบอลเป็นคนพาบอลไปในเกมรุกลูกตั้งเตะลูกฟรีคิกลูกเตะมุมหัวใจในแนวรับคือเป็นทุกอย่างจริงๆเรามาถึงวันนี้ได้เนี่ยเครดิตส่วนหนึ่งนี่ผมให้ทริปเปียร์เลยนะครับซึ่งผมว่าถูกคนพูดถึงน้อยไปหน่อยถ้าเทียบกับฝีเท้าของเขานะครับแถมยังเล่นแบ็คขวาก็ได้แบ็คซ้ายก็ได้ด้วยนะครับถ้าย้ายจริงเนี่ยผมใจหายนะแล้วผมรู้สึกว่าอยากให้ทริปเปียร์เนี่ยได้เห็นความสำเร็จได้ชูถ้วยแชมป์กับทีมสักถ้วยนึงอะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะไม่รวมเซล่าครับช่วง pre-season นะครับแต่โอเคแหละอย่างน้อยทริปเปียร์ก็ได้ลงเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับเราแล้วใจหายเหมือนกันนะแต่ก็เข้าใจได้นะครับแล้วมันจะลงตัวพอดีเพราะอะไรรู้ไหมฮะสมมตินะอันนี้ผมสมมติถ้าทริปเปียร์ย้ายไปเอเวอร์ตันแบ็คขวาเราจะเป็นลิฟราเมนโตใช่ไหมฮะเราก็อาจจะโยกเอมิลคราฟกลับมาเป็นแบ็คขวา standby แล้วอย่าลืมนะฮะยังมีแฮร์ริสันแอชบี้ด้วยโอเคแหละแม้ว่าด้วยฟอร์มหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแอชบี้ดูจะยังไม่สามารถขึ้นมาเป็นตัวหลักได้ก็ตามเนี่ยนะฮะแต่ก็พอจะเป็นตัว standby ไหมนะฮะหรือจะปล่อยยืมตัวอีกนั่นเท่ากับว่าสมมติถ้าโยกเอมิลคราฟมาเป็นแบ็คขวา standby ให้กับริฟราเมนโตเซนเตอร์แบ็กเอามาร์เกฮีเข้ามาลงตัวเลยฮะพอดีเสียทริปเปียได้มาร์เกฮีแต่ตอนนี้มาร์เกฮีเนี่ยจอไม่รู้จะจอเท่าไหร่รอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ล่าสุดก็มีข่าวว่าจะจบที่65ล้านปอนด์บวก add-on อีก5ล้านปอนด์ขณะที่ผมอัดคลิปเนี่ยคือจออยู่นะไม่รู้ว่าคลิปปล่อยไปเนี่ยจะชูเสื้อแล้วหรือยังนะฮะสมมุติถ้าชูเสื้อแล้วเนี่ยผมว่าคงไม่ต้องมานั่งเถียงกันแล้วนะว่าคุ้มไม่คุ้มแพงไปถูกไปแพงไปมากขนาดไหนเป็นอังกฤษนั่นโน่นนี่เลิกเถียงฮะถ้าเราจ่ายมาร์เกฮี 65 เราจะมีเงินไปเสริมแนวรุกโดยเฉพาะปีกขวาไหม แล้วถ้าตามข่าวคือตั้งมิเกล อามิรอนไว้ 15 ล้านปอนด์สมมุตินะเราจ่ายเกฮี 65 สมมุติถ้าเรามี100 ล้าน เราจะเหลืออีก 35 ถ้าอามิรอนย้ายบวก 15 เราจะมี 50 ไปซื้อปีกขวาอันนี้ดู make sense เป็นไปได้ แต่ถ้าอามิรอนไม่ย้ายล่ะ เราจะมี 35 กับตำแหน่งปีกขวา คุณคิดว่าเราจะได้ปีกขวาที่ดีกว่าอามิรอนและจาคอบเมอร์ฟี่ไหมน่าคิดเหมือนกันนะฮะ คือผมคิดว่าตลาดเนี้ยเราต้องละเอียดรอบคอบมากๆนะฮะ มันก็เลยทำให้ค่อนข้างจะช้า คือหันไปเห็นทีมอื่นเนี่ยก็อิจฉาเหมือนกันนะก็ซื้อกันแบบรวดเร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแหลกลาน ตัวบางตัวที่เคยมีข่าวกับเราเนี่ยราคาถูกมากนะ แต่สุดท้ายเสร็จทีมอื่นฮะคงไม่ต้องเอ่ยว่ามีใครบ้างแล้วกัน เอาวันนี้ชวนทุกท่านคุยทำไมต้องเป็นมาร์คเกฮี ราคาที่แพงเนี่ยแน่นอนฮะสัญชาติอังกฤษอยู่แล้วโควต้า homegrown สัญชาติอังกฤษแถมติดทีมชาติอีกต่างหาก อัพค่าตัวจากยูโรมาแล้วอีก ผลงานในฟุตบอลยูโรก็ไม่ธรรมดา อายุยังไม่เยอะ 24 ปี เห็นไหมฮะปัจจัยเหล่านี้ก็เลยทำให้ค่าตัวของมาร์คเกฮีมันแพงซะเหลือเกิน วันนี้ครับมาทำความรู้จักกับมาร์คเกฮีให้มากขึ้นนะครับเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษวัย 24 ปีสูง 182 เซนติเมตร เคยเป็นเด็กปั้นของอะคาเดมี่เชลซีมาก่อนนะครับ แต่ว่าไม่สามารถแจ้งเกิดได้ ก็ย้ายไปยืมตัวกับสวอนซีเมื่อปี 2020 ก่อนจะย้ายไปเล่นกับคริสตัลพาเลสในปี 2021 ค่าตัว 20 ล้านปอนด์ จากนั้นเกฮีก็เป็นตัวหลักมาตลอดเลยนะครับ ได้ลงเล่นให้กับพาเลสไปแล้ว 99 นัดในพรีเมียร์ลีก ไม่รู้จะได้ฉลองนัดที่ 100 หรือเปล่า หรือว่าจะมาเริ่มนับหนึ่งใหม่กับสาลิกาดงนิวคาสเซิล และตอนนี้เกฮีเป็นกัปตันทีมพาเลสด้วยนะครับ เกมเปิดสนามที่พาเลสแพ้เบรนท์ฟอร์ด1-2 ก็ได้ลงเป็นตัวจริง อาจจะเสียฟอร์มไปเล็กน้อยนะฮะจากเกมนัดเปิดสนาม แต่ผลงานที่ผ่านมาของเกฮีก็ต้องบอกว่าเป็นกองหลังที่แข็งแกร่งคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ ผลงานในระดับชาติครับเคยคว้าแชมป์โลกกับอังกฤษรุ่น U17 ในปี 2017 เคยคว้ารองแชมป์ยูโร U17 ในปีเดียวกัน ส่วนกับทีมชาติอังกฤษครับก็แจ้งเกิดในศึกยูโร 2024 เป็นหนึ่งในนักเตะหลายๆคนที่ทำผลงานได้ดีนะครับได้รับคำชมเยอะ ถามว่าเกฮีสไตล์การเล่นเป็นแบบไหนทำไมนิวคาสเซิลต้องการจังเลย คือค่อนข้างครบเครื่อง เป็นกองหลังยุคใหม่ ครองบอลดี ออกบอลจากแดนหลังได้ บิวอัพได้ อ่านเกมดี ยืนตำแหน่งดีการเข้าปะทะก็แข็งแกร่ง จุดอ่อนของเกฮีเพียงจุดเดียวก็คืออาจจะเป็นที่ส่วนสูง เพราะว่าถ้ากองหลังในระดับยุโรประดับโลกเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะแบบ 180 ปลายๆหรือว่า 190 ต้นๆใช่ไหมสถิติของเกฮีในพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับส่งบอลสำเร็จถึง 87.2% วางบอลยาวแม่น 48% แท็กเกิลชนะ 68% ดวลบนพื้นชนะ 60.4% ดวลกลางอากาศชนะ 50% อันนี้สถิติบอกชัดด้วยส่วนสูงของเกฮีก็ดวลกลางอากาศชนะได้แค่ครึ่งเดียวเท่านั้น มีโอกาสสร้างสรรค์เกม 7 ครั้งแล้วก็ทำมาได้1 แอสซิสต์นะครับ แล้วถ้าเทียบให้เห็นภาพชัดขึ้น เทียบกับจอห์นสโตนคู่หูของเขาในศึกยูโร 2024 เกฮีเล่น 6 นัด สโตน 7 นัด tackle เกฮี tackle ไป 6 ครั้ง สโตนแค่ 3 ครั้ง การเอาบอลกลับมาครอบครอง เกฮีเยอะกว่าครับ 44 ครั้ง สโตน 26 ครั้ง ส่งบอลแม่นยำสูสีกัน เกฮี 93 สโตน 94% นะฮะ อันนี้ก็พอจะเข้าใจได้นะครับ เพราะว่าสโตนเองก็มาจากแมนซิตี้ซึ่งแน่นอนต้องส่งบอลแม่นยำอยู่แล้วนะครับ top speed สูสีกันครับ เกฮีเร็วกว่าเล็กน้อย 32.8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนสโตน 32.3 นะครับ ระยะวิ่งเกฮีวิ่งน้อยกว่านะ 61.78 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนสโตน 71.69 นะครับ คือถ้าได้เกฮีมาเนี่ยตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟผมว่าเราปิดกันไปยาวๆเลย นี่คือคู่กองหลังแห่งอนาคตที่แท้ทรู เกฮียืนคู่บอตแมน เนื่องจากว่าทั้งสองคนอายุ 24 ปีเท่ากัน คนหนึ่งสูง 190 กว่า อีกคน 184 คือ combination ของบอตแมนกับเกฮีเนี่ยผมว่าเอ็ดดี้ฮาวและทีมสตาฟเล็งไว้แล้วว่ามันลงตัว ต้องเล่นกันได้แน่ๆ 2 คนนี้ นี่คือในระยะยาวอยู่แล้วครับ เพราะฟาเบนแชร์ก็ 30 กว่าแล้ว ลาเซลก็ถ้าเราจะพัฒนาไปสู่ระดับท็อปมากขึ้นลาเซลก็ไม่ได้อยู่แล้ว แดนเบิร์นก็ 30 กว่าแล้วลอยเคลลี่โอเคอาจจะได้แต่ว่าถามว่าเกรด A ไหมก็ไม่ใช่ นี่คือการซื้อเพื่ออนาคตอย่างแน่นอน แล้วเราจะปิดเลย ถ้าได้บอตแมนเกฮียืนคู่กันนะอาจจะมีลอยเคลลี่กับแดนเบิร์นเป็นสำรองนะหรืออาจจะต้องมีเซนเตอร์ฮาฟดาวรุ่งมาเสริมอีกสักคนหนึ่งหรือดันมาจากชุดสำรองของเรา ผมรู้สึกว่าสิ่งที่เขาพยายามตื้อเกฮีอยู่ก็เพราะแบบนี้แหละ แต่ประเด็นคือตัวอื่นที่ค่าตัวถูกกว่านี้จะดีกว่าไหม ผมก็เห็นคอมเมนต์ของหลาย ๆ ท่านว่ากันมาแบบนี้เนี่ยซึ่งผมเองก็ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดพอสมควรว่าปกติแล้วเนี่ยทีมเราไม่ค่อยจะตื้อหรือว่าจะยืดเยื้อในการเซ็นสัญญากับใครนะถ้าคิดจะเอาใครเนี่ยปุบปับได้เลยไม่ต้องมีข่าวเยอะ หรือถ้ามีข่าวเยอะก็ไม่เยอะขนาดนี้นะ ไม่ได้ยอมตื้อขนาดนี้นะ ผมก็ไม่มั่นใจว่าดีลนี้เนี่ยโอ้โหเอ็ดดี้ฮาวอยากได้ขนาดนั้นจริง ๆ หรือนะฮะ คือได้มาเนี่ยมันดีอยู่แล้ว ถ้าได้มาแล้วเกฮีเล่นได้แข็งแกร่งเข้าคู่กับบอตแมนหรือโอเคตอนแรกอาจจะต้องเป็นแดนเบิร์นหรือฟาเบนแชร์ก่อนได้ดีเนี่ยนะฮะไอ้เรื่องค่าตัวเนี่ยคนก็จะไม่พูดถึง แต่อย่าลืมว่าถ้าคุณย้ายมานิวคาสเซิลด้วยค่าตัวทุบสถิติสโมสรในตำแหน่งกองหลังเนี่ยมันอาจจะมีความกดดันอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้นะฮะความคาดหวังมันสูงมากนะฮะแล้วยิ่งมายืดเยื้อแบบนี้จนแฟนบอลทูนามี่บางคนรำคาญเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะแต่ก็เอาใจช่วยนะถ้าสโมสรถ้าโค้ชอยากได้จะเป็นใครเราก็ยินดีทั้งนั้นแหละฮะเดี๋ยวรอลุ้นกันสำหรับมาร์คเกฮีนะครับผมปิดท้ายที่ความเห็นของคนในวงการฟุตบอลกันหน่อยว่ามาร์คเกฮีกับนิวคาสเซิลเป็นยังไงอย่างเช่นอลันเชียเรอร์บอกว่ามันจะเป็นการเซ็นสัญญาครั้งใหญ่หากนิวคาสเซิลทุ่มเงิน 60 ล้านปอนด์เพื่อซื้อเซนเตอร์แบ็กอย่างมาร์คเกฮีเพราะว่านี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดของอังกฤษในศึกฟุตบอลยูโรถ้าพวกเขาสามารถคว้าตัวเกฮีมาได้มันก็จะเป็นการเซ็นสัญญาครั้งใหญ่ของนิวคาสเซิลอันนี้ก็จริงนะมันจะเป็นการยกระดับไปอีกขั้นเหมือนตอนสมัยที่เราคว้าบรูโน่กิมาไรส์คีรันทริปเปียร์สเวนบอตแมนซันโดโตนาลีมันจะเป็นแบบมันยกระดับไปอีกขั้นหนึ่งอย่างเราได้อีซัก ซูเปอร์สตาร์ในแดนหน้าได้กิมไรซูเปอร์สตาร์ในแดนกลางได้บอตแมนซูเปอร์สตาร์ในแดนหลังได้นิกโป๊ปซูเปอร์สตาร์ในตำแหน่งผู้รักษาประตูตรงนี้มันต้องขยายไปเรื่อยๆแล้วมันไม่ใช่ตำแหน่งละคนเพราะฉะนั้นเกฮีมาเนี่ยโอ้โหแน่นอนมันจะยกระดับแผงหลังของนิวคาสเซิลได้เป็นอย่างมากเลยแล้วผมเชื่อเหลือเกินว่าฮาวก็เห็นอยู่แล้วจากผลงานการเสียประตูของเราเมื่อฤดูกาลที่แล้วว่าเราควรจะต้องปรับปรุงตรงไหนนะครับขณะที่คู่หูของมาร์คเกฮีอย่างโจกิมแอนเดอร์สันนะฮะก็พูดเอาไว้บอกว่าเกฮีนี่เป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากและเป็นเพื่อนที่ดีมากๆผมมี3ปีที่ดีกับเขาในฐานะคู่หู partner ในแนวรับผมมีความสุขเมื่อเขาทำได้ดีครับแล้วมันก็สนุกจริงๆที่ได้ลงเล่นเจอกับเขาในศึกฟุตบอลยูโรผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเขานะเราหวังว่าเขาจะอยู่ต่อแต่เราต้องมารอดูกันในวงการฟุตบอลคุณไม่มีทางรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแอนเดอร์สันพูดไว้ช่วงกลางเดือนแต่ล่าสุดแอนเดอร์สันจะไปฟูลแลมแล้วเผลอๆไปก่อนแล้วด้วยซ้ำขณะที่ความเห็นจากไมเคิลริชาร์ดครับอดีตกองหลังของแมนซิตี้บอกว่าผมคิดว่าถ้าเราคุยเรื่องเงิน65ล้านปอนด์เนี่ยพาเลซควรพยายามอย่างเต็มที่เท่าที่จะทำได้เพราะเกฮีเป็นนักเตะที่ดีในวัย 24 ปีมีความถ่อมตัวทุกอย่างเนี่ยพร้อมแต่ในมุมมองของไมเคิลริชาร์ดบอกว่ายังมีหนึ่งคำถามคือเขาจะสามารถก้าวข้ามไปอีกระดับได้หรือไม่แต่ในฟุตบอลยูโรเขาก็แสดงให้เห็นแล้วเช่นกันนะครับขณะที่แดนนี่เมอร์ฟี่ครับอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลบอกว่าผมชอบคู่หูฟาเบนแชร์กับสเวนบอตแมนนะแต่เห็นได้ชัดว่าบอตแมนเนี่ยพอเจ็บไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยถ้านิวคาสเซิลต้องการที่จะประสบความสำเร็จและวางแผนสำหรับอนาคตที่คาดหวังว่าจะไปบอลยุโรปแน่นอนต้องมีทีมที่ใหญ่กว่านี้และเกฮีจะเป็นการอัปเกรดจากสิ่งที่พวกเขามีครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของคีแรนทริปเปียร์แล้วก็มาร์คเกฮีฝากคอมเมนต์กันมาหน่อยผมหวังว่านี่จะเป็นคลิปสุดท้ายของมาร์คเกฮีคลิปต่อไปคือเกฮีย้ายมาร่วมทีมเราแล้วหรือเราเปลี่ยนเป้าหมายไปคนอื่นแล้วนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันด้วยขอบคุณครับ